วันนี้เราอยู่กับรถ Benz ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ กับลำโพงตรงรุ่น Benz ครับ มาในแบรนด์ ESATTO นะครับ คู่หน้านะครับเป็นแยกชิ้นตรงรุ่น Benz ครับ คู่หลังนะครับเป็นแยกชิ้นตรงรุ่น Benz พร้อม center นะครับ และ sub แปด นิ้วนะครับ ตรงรุ่น Benz ครับ เดี๋ยวงานติดตั้งจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ครับ และนี่เป็นลำโพงเดิมของรถ Benz C-Class นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แม่เหล็กเล็กนิดเดียวเองครับ เบามากเลยครับ กลวยเป็นกระดาษครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปครับของยี่ห้อ ESATTO ครับ นี่ฮะ แม่เหล็กครับ อันนี้เป็นนีโอไดเบียมครับ ว้าว มาจากอิตาลีครับ โอ้งานดูต่างกันเยอะมากเลยครับ คุณภาพเสียงต่างกันอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง ESATTO นะครับ เข้าช่องที่ประตูหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาพร้อมปลั๊กตรงรุ่นครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับ เป็น plug and play ทั้งหมดครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง ESATTO ตรงรุ่น Benz ใส่เข้าไปที่คู่หลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ plug and play เหมือนกันครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วลำโพง center ESATTO ตรงรุ่น Benz C-Class ก็เข้าช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อเลยฮะ ครับ อันนี้เป็นหน้าตา sub เดิมของรถ Benz C-Class นะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ให้มาข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นฝาครับ ไม่ได้ให้มานะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นของ ESATTO ครับ เข้าไปครับทั้งซ้ายและขวาเลยครับ ตามไปชมกันต่อเลยครับ ครับ และ sub ตรงรุ่น Benz ของ ESATTO ครับ ก็ใส่เข้าไปที่ช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็น plug and play ทั้งหมดครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Benz C-Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์หก คันนี้นะครับ กับลำโพงตรงรุ่น ESATTO ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me It all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I fear there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. For another day, please.
ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการฟังเสียงของรถ Benz C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก คันนี้นะครับกับลำโพงตรงรุ่น ESATTO นะครับเสียงดีมากๆเลยนะครับคันนี้ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ